อะไรนะ ซื้ออะไรมาฝากยายทวด
อันนี้
ซื้ออะไรคะ
อันนี้
เอามาฝากใคร
บุกของนายชวด
อย่าฝากยายทวดค่ะ มาค่ะ มาให้ยายทวดค่ะ
เนี่ย ห้องในตรวจเหี่ยวไอเสบลง
ไปค่ะ
มีโน่นได้นี่มีโน่นได้
เอาไปให้ยายทวดไปให้ยายทวดเอาไปให้ยายทวด
ป้าป้าป้าเอา ป้า
เอาไปให้ยายทวด
ขอบคุณค่ะแม่บายแม่ลูก
เอาให้ยายทวดจับก่อน
แม่ป้าจ๋า
เออป่าอยู่นี่ระดูกป้าไม่ได้ไปใส่ดอก
ใช้เอาแต่กี่กระส่วนตัวเอาหน่อยๆนอนนั่นหืมหอมบ่
ทวดปวดอะไรถามทวดสิ ทวดปวดที่ไหนถามทวดสิ
เดี๋ยวให้เบิ่ง
ทวดปวดนมเหรอ
ว่าแม่นนมหรือเรื่องนมมัน มันกะลันปดคือตะกี้ละก็ยังสิงเป่าเศร้าแล้ว บาดจะเป็นอีหยังเอามานี่นี่อยู่นี่
ยาย
นี่ดูกดูกนม
มีนมด้วย
มันมาลดลงไปบักเลิก
ปวดนมด้วยเหรอ
นี่นี่จะปั๊บแล้วกูตกก็สามล้อผ้าลงจะไปสว่าง กระดูกกูคนดังปดปดอีแพงมาวิทยานนะสันไอ้พอยังสิงเป่าที่แบบไปเป่าแล้วเศร้า เดี๋ยวนี้มันสุดจังไดแล้วนี่เอ๊ะไปเจ็บเลยนอนมันขึ้นลูกกูสิบ่ขึ้น
มุเหรอ
ว่าให้ตั้งกูใส่จอยมันบ่ไป
มันของผมได้จ่อย
อืมอืมดูหันละอืมอันใส่สองมามาให้จะกอดอีกกอดกอดบานหนึ่งลูก
เห็นไหมเลย ไปมาเข้าโรงพยาบาลให้โยมกันเร็ว
กอดกอดกอดมานี่
หนูปะ ปะ
กอดสักคนจักบาทกอดนุ่มๆเนี่ย
ไปยายทวดก่อนก่อน
กอดนุ่มๆก่อนกอดนุ่มๆหืมอีหลาแม่มือได้จะมาลูก
หมอยายทวดหายไวๆนะคะหมอยายทวด
จ้า
ยายทวดหายไวๆนะคะ
โอ้ยโอ้ย
ไป ไปเอาหน่องไปหาตัวเกียวกัน
ทำเคี้ยว
หาตัวเกียวกันจ้า
ตะกี้อันนี้แหละไปห่อเดียวนี่
อืม
อีจอยมาดังไฟสักก่อนเก็บสักบาท
โอ้ย
โอ๊ย อันเท่าไรหรือบ่ออกดอก
เก็บสิบแต่เก่าน่ะ
ก็รู้ปะซ้ำนี่ละ
เอาอันนี้ละมาห่อหน่อยเดียวเก็บ
เออ
ใครคิดอ่ะ
เสียงเพื่อนเพื่อนๆกรีดค่ะ
คุณคิดใครอ่ะ
มาค่ะ